อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทาน สอดคล้องกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขยายผลสู่ เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ภายใต้การนำของนายสรชัยครองยุทธ นายอำเภอพิบูลมังสาหาร ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การปลูกผักสวนครัวและไม้ผล บริเวณรอบที่ว่าการอำเภอ และบ้านพักในอำเภอพิบูลมังสาหาร ตามแนวทาง ผู้นำต้องทำก่อน และผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริงก่อนขยายผลไปยังทุกหมู่บ้าน โดยคัดเลือกถนนสายหลักของหมู่บ้าน เป็นเป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้าน ใช้พื้นที่สาธารณะ เช่น วัด โรงเรียน และสถานที่ราชการ เพื่อดำเนินกิจกรรม ปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร ไม้ผลไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชนิด พร้อมทั้งแบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าให้กับครัวเรือนยากจน ผู้สูงอายุ และพี่น้องประชาชนในการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเพื่อมอบให้กับผู้ยากไร้และครัวเรือนเปราะบางในทุกหมู่บ้าน
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่ทวีทรัพย์บุญมีนะครับบ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่ที่สิบ ตำบลโนนกลางนะครับวันนี้มาพร้อมกับท่านประธานสตรีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับท่านทัศนีบุญประสิทธิ์รวมถึงท่านกำนัน บุญมีนะครับท่านผู้ท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการพัฒนาสตรีนะครับรวมถึงผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับทีมพัฒนาชุมชนก็มาให้กำลังใจคุณแม่ทวีทรัพย์นะครับตรงนี้ก็มาเยี่ยมให้ มอบของนะครับเพื่อที่ใช้ยังชีพนะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงต้นไม้นะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวในการเพาะปลูกซึ่งคุณแม่นี่นะครับมีแปลงผักสวนครัวนะครับที่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
น้ำตาไหลเลยมีแต่ของดีๆอยากจะเขียนจดหมายไปกราบ
กราบให้ละบาท
กราบไอ้พวกที่ใส่เสื้อเหลืองๆนั่นแหละ
ถึงเสียสิ พอเต็กตึงพอเต็กตึงนอกจากทั้งหน่วยงานทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งตำบลทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเฮาแล้วก็อบตเฮาอยู่
ค่ะ ใดก็ขอเจริญในอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติเด้อ
สาธุ
สำหรับการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งอำเภอพิบูลมังสาหารดำเนินการ ต่อยอดมาโดยตลอด บ้านพักของนายอำเภอเองซึ่งเป็นต้นแบบในการดำเนินการเนี่ยก็จะสามารถเก็บผักเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน รวมทั้ง เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆเนี่ยเวลาเราออกไปมีกิจกรรมที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารเมล็ดพันธุ์ซึ่งเราไปมอบให้กับครัวเรือนเปราะบางการต่อสู้และชนะความยากจนซึ่งตรงนี้ก็มีการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืนอยู่นะครับสำหรับเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันแล้วก็บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนอกจากอำเภอจะทำเป็นต้นแบบร่วมกับส่วนราชการในส่วนราชการอำเภอแล้วก็ยังมีการขยายผลไปยังพื้นที่ในทุกตำบลหมู่บ้านนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นคงทางอาหารแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับลูกหลานเยาวชนในการที่จะไปขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง